ไปดูสูงวัยหัวใจเกินร้อยกันสักหน่อยหนึ่งนะคะ มาดูกลุ่มผู้สูงวัยค่ะในตำบลสันป่าม่วงอำเภอเมืองนะคะ จังหวัดพะเยาค่ะ ซึ่งกลุ่มสูงวัยกลุ่มนี้นะคะ ก็จะมีการจักสานไม้ไผ่อยู่แล้วนะคะ สามารถจะให้สานเป็นอะไรก็ได้ สามารถสั่งได้ตามใจด้วยนะคะ ซึ่งรายได้ที่เกิดขึ้นค่ะ ก็จะนำเข้าสู่ชุมชนผู้สูงอายุค่ะ
นี่คือตะกร้าสำหรับจัดวางอาหารที่กลุ่มชมรมผู้สูงอายุตำบลสันป่าม่วงอำเภอเมืองจังหวัดพะเยากำลังช่วยกันสานตามที่มีผู้สั่งซื้อผ่านทางเทศบาลตำบลสันป่าม่วงซึ่งลุงบุญช่วยอุ้มบุญธรรมหนึ่งในสมาชิกชมรมได้เล่าว่าเราช่วยกันสานตามลูกค้าสั่งรอบนี้จำนวนถึง100ชิ้นด้วยฝีมือที่ปราณีตและความเชี่ยวชาญของชมรมผู้สูงอายุสามารถผลิตงานได้หลากหลายตามแต่ลูกค้าต้องการส่วนวันไหนที่มีโรงเรียน5สหรือโรงเรียนสร้างสุขผู้สูงวัยเปิดเราก็ช่วยกันทำดอกไม้จันทร์ส่งขายรายได้ที่เกิดขึ้นลุงบุญช่วยบอกว่าทุกบาทเข้าชมรมผู้สูงอายุตำบลสันป่าม่วงสำหรับใช้ในกิจกรรมงานบุญและสาธารณประโยชน์เช่นงานประเพณีส่งน้ำพระรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุรวมทั้งช่วยเหลือผู้สูงวัยด้วยกัน
กันทุกวันอยู่กับกันเนี้ยนี่ก็อยู่เนี่ยกันทุกวันน่ะกลุ่มนี้นะ เพราะว่าเขา การแลกเปลี่ยนเรียนรู้เนาะคนนั้นได้พุ่นมาน้อยคนนี้ได้เพมาน้อยเขามาผสมผสานกันเขาทำตัวนี้ขึ้นมาก็ทำได้เนาะได้เนี่ยเขาก็มาช่วยกัน แต่เงินรายได้นี่เขาบ่คำนึงถึงเขาขอเงินมันเงินเข้ากลุ่มเขาไปเลี้ยงเปลี่ยนตีเปิ้นด้อยโอกาสเหลือเขาก่อนนี่นะ ที่เปิ้นทุกข์ด้วยยากก็เปิ้นไล่ ญาติขาดมิตรที่เปิ้นบ่เลี้ยงดูนะ
ผมคือความสำคัญที่สุดเลยครับ ในเรื่องของ การมีส่วนร่วม แต่ก่อนนี่บ่มีโรงเรียนสามสอนี่ผู้สูงอายุก็จะอยู่บ้าน แบบเป็นห้องว่าอยู่แบบตัวไข่ตัวมัน หลังจากมีโรงเรียนสามสอเนี่ย เอาผู้สูงอายุเข้ามามีส่วนร่วมตรงนั้นเนี่ย แล้วก็ผู้สูงอายุ แต่ละหมู่เปิ้นจะมีภูมิปัญญาของเปิ้นกลุ่มอาชีพของผู้สูงอายุเนี่ยเปิ้นจะนำเสนอของเปิ้นมา โดยที่ว่าตั้งเทศบาลเนี่ยเป็นพี่เลี้ยงเป็นตัวกลาง
นอกจากนี้ยังมีกลุ่มผู้สูงอายุอีกหนึ่งกลุ่มที่นำข้องซึ่งเป็นอุปกรณ์หาปลามาประยุกต์ทำเป็นกระเป๋าถือโดยใช้ผักตบชวามาสานกับไม้ไผ่เกิดผลิตภัณฑ์ใหม่เป็นกระเป๋าข้องมงคลได้รับรางวัลชนะเลิศผลิตภัณฑ์โอท็อปที่มีความโดดเด่นมีนวัตกรรม Knowledge Based OTOP หรือ KBO ปี 2563 ของจังหวัดพะเยาในชื่อกลุ่มหัตถกรรมล้านนาบ้านสันปูเลยที่มีสมาชิกเป็นกลุ่มผู้สูงอายุกว่า 30 คนและในการทำกระเป๋าข้องมงคล1ใบนั้นจะมีกระบวนการผลิต 7 ขั้นตอนซึ่งจะสร้างรายได้ให้กับผู้สูงอายุถึง 7 คน
กระเป๋าหนึ่งใบเนี่ยจะสร้างรายได้ให้อยู่ถึง7คนก็คือมันจะมี7เหมือน7ขั้นตอนทุกใบนะเจ้ามีคนเย็บผ้ามีคนทำปอมปอมมีคนสานหูกระเป๋ามีคนสอยแล้วก็มีคนทาสีมีคนสอยหูเย็บผ้าสอยผ้าอย่างนี้เจ้า แล้วทุกคนก็จะทำว่าไผถนัดอย่างเจ้า ทุกคนถนัด ทำคนละแบบแล้วมารวมกันเป็นกระเป๋าหนึ่งใบแล้วก็เลยคิดว่าถ้าวันนี้นอกจากมันสร้างรายได้ให้ชุมชนแล้ว สิ่งที่สำคัญก็คือมันสร้างความสามัคคีในชุมชนพอชุมชนมีการอู้กันมากขึ้น
สำหรับตำบลสันปะม่วงมีผู้สูงอายุทั้งหมด 677 คนใน 8 หมู่บ้าน ผู้สูงอายุส่วนใหญ่จะรวมกลุ่มกันทำงานหัตถกรรม ซึ่งเป็นงานฝีมือที่มีคุณค่า สืบสานอนุรักษ์และต่อยอดให้เกิดรายได้ สร้างคุณค่าให้กับผู้สูงวัยด้วย และนี่เป็นเพียง2กลุ่มตัวอย่างสูงวัยที่ใช้ความสามารถด้านจักสานสร้างรายได้ให้กับครอบครัว ช่วยแบ่งเบาค่าใช้จ่ายให้ลูกหลาน และยังแบ่งเวลามาทำงานช่วยสังคมด้วยหัวใจ สูงวัยหัวใจเกินร้อยจริงๆค่ะคนธนัทบัวงามถ่ายภาพวัฒนีบุญเก่ง NBT เชียงใหม่รายงาน